วันนี้เฮียตั้มจะพามาชมรถสวยๆอีกแล้วนะครับคันนี้สาวก Nissan Juke รู้กันครับว่าตัวนี้มัน rare แค่ไหนนะครับตัวนี้นะครับเป็น Nissan Juke ตัว 1.6V นะครับท็อปสุดในรุ่นนะครับตัวนี้เอกลักษณ์ของ Nissan Juke นะเขาจะเป็นไฟใหญ่ๆอย่างนี้เลยไฟกลมใหญ่ๆแบบนี้นะครับตัดกับไฟข้างบนเนี่ยเป็นไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะอวกาศมากรถคันนี้นะครับช่วงล่างนี่ข้างล่างดูไฟนะครับอันนี้เป็นไฟตัดหมอกของเขาไฟเขาจะเป็น3ระดับเลยไหมสูงกลางต่ำคันนี้เฮียตั้มได้มาเนี่ยสวยงามมากใครได้ไปนะคุ้มคุ้มตรงไหนรู้ไหมยางมาดูยางก่อนยางลูกค้าเดิมนะครับเขาเปลี่ยนมาให้ใหม่นะโยโกฮาม่าเลยนะคันนี้ปี 2024 เพิ่งเปลี่ยนมาเองนะครับถ้าลูกค้าไปเปลี่ยนใหม่เนี่ยถ้าเป็นซีรีส์นี้นะเฮียให้เลยมีหมื่น 20,000ได้อะชุดเนี้ยแสดงว่าลูกค้าเดิมเนี่ยรักษารถแค่ไหนลองคิดเอาดูนะครับคันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยสีเนี่ยยังไม่ได้เก็บงานเลยครับสีเต็มเลยนะครับสีเต็มคันเลยไม่มีริ้วรอยเลยนะมือจับนะครับเป็นระบบสัมผัสแล้วสวยๆแบบนี้เลยนะครับอย่ามาดูข้างหลังกันข้างหลังเนี่ยไฟเขาเนี่ยถ้าสาวกนิสสันเนี่ยเราจะเคยเห็นรถสปอร์ตอยู่คันหนึ่งไฟท้ายเขาจะคล้ายแบบนี้รู้ไหมยี่ห้ออะไรรุ่นไหนเฮียตั้มบอกให้นิสสันแฟร์เลดี้370เป็นไฟแบบนี้เลยสปอร์ตเลยนะครับคันนี้เขาก็ย่อมาให้ดูแล้วทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะมาพร้อมกับโลโก้เขาแน่นอนครับ Juke ตัวนี้นะตัดกับไฟทับทิมข้างล่างนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะเซ็นเซอร์ให้มา2จุดมีกล้องมองถอยให้นะครับสวยๆแบบนี้อยู่ข้างล่างนี่ไฟเบรกดวงที่3อยู่ชั้นบนนู่นเลยสวยๆแบบนี้มันลงตัวมากเลยนะมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะครับชุดแต่งอันนี้มาจากโรงงานนะมีเฉพาะตัว V นะครับสวยๆแบบนี้เลยไม่ต้องไปทำอะไรมันแล้วกับคันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับว่ายิ่งใหญ่สวยงามแค่ไหน ด้านหลังครับอันนี้เฮียตั้มพับเบาะให้ดูนะเป็นพับเบาะเนี่ยเก็บของได้แบบสัมภาระได้เยอะมากนะครับถ้าเราไปกันแค่2คนนะเก็บของได้เยอะเลยนะครับส่วนถ้าไม่พับเบาะก็จะนั่งแบบโอโถงใหญ่มากนะครับนั่งแล้วก็สบายสบายตัวไม่แออัดเกินไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่า Nissan Juke เนี่ยทำไมมันยังเป็นรถที่คนตามหากันอยู่นี่รถ10 ปีแล้วนะแต่ทำไมคนยังหากันอยู่ภายในมันสวยแค่ไหนเดี๋ยวตามมาชมกันครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ข้างในนะครับเริ่มจากแผงประตูครับอันนี้จะเป็นเขาทำเดินกำมะหยี่สีแดงให้นะครับสวยๆแบบนี้เลยพร้อมกับฝาครอบตรงนี้เป็นลายสีแดง มันจะออกสปอร์ตเลยนะพร้อมกับที่ควบคุมกระจกนะครับเป็นออโต้ข้างหนึ่งนะครับข้างคนขับนะครับเป็นไฟฟ้าหมด4ด้านนะครับผมมือเปิดก็ยังเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้างในกันเริ่มที่พวงมาลัยพวงมาลัยเนี่ยออกทรงสปอร์ตนะครับมี multifunction ให้เล่นครบครันนะครับเทียบเท่ากับรถใหม่ๆปีนี้เลยนะสวยงามแบบนี้เลยเป็นหนังแท้หุ้มไว้นะครับสวยงามนะครับเรามาดูเบาะกันนะครับเบาะคันนี้ เขาทำแบบว่าให้รู้เลยว่าขับ Juke เห็นไหมครับเขาปั๊มคำว่า Juke ไว้ให้นูนๆแบบนี้จากโรงงานนะคล้ายๆพวกรถสปอร์ตเดี๋ยวนี้เลยนะแต่คันนี้เขามีมาก่อนกาลเวลามาแล้วนะครับเรามาดูคอนโซลกลางนะครับเป็นไงครับอันเนี้ยมาจากโรงงานนะเป็นสีแดงมันตัดกับเบาะมากเลยนะครับสวยงามแบบนี้เลยเราไล่ขึ้นมานะครับที่แอร์นะครับแอร์ตัวนี้เป็นแบบดิจิตอลแล้วนะสวยงามแบบนี้เลยมีที่ปรับโหมดหลายๆโหมดให้เลือกนะครับพร้อมกับกล้องมองถอยให้ด้วยนะครับคันนี้แล้วก็กล้องตัวนี้มาพร้อมกับวิทยุหน้าจอ touch screen ให้ด้วยนะคันนี้เฮียตั้มว่าสวยงามมันหายากอะแล้วกับด้วยรถที่10 ปีแล้วลูกค้าดูแลไดีมากอย่างที่เฮียตั้มบอกยางเขายังเปลี่ยนอย่างของดีด้วยนะครับเฮียว่าชุดนี้น่าจะมีประมาณเกือบ 20,000 ได้นะใครได้ไปเนี่ยใช้ได้ยาวๆอ๋อเฮียตั้มลืมไปประตูหลังไม่มีที่เปิดล้ำไหมครับที่เปิดเขาอยู่ตรงนี้ ดีไซน์เขาล้ำยุคไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนโซนผู้โดยสารด้านหลังดูกันครับเริ่มจากแผงข้างครับก็ยังเป็นสีแดงจากโรงงานแบบนี้นะคุมโทนแดงดำให้ดูสปอร์ตขึ้นนะครับมาพร้อมกับมือจับโครเมียมเหมือนข้างหน้าเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเราย้ายไปดูเบาะกันเบาะคันนี้ด้านหลังแทบไม่ได้ใช้งานเลยเบาะเขาจะมีด้ายแดงตัดนะครับเดินด้ายแดงตัดเหมือนพวกรถสปอร์ตเลยนะสวยงามแบบนี้เบาะเนี่ยมีรูระบายความร้อนเยอะมากถือว่าเขาให้มาเนี่ยครบคันเลยนะครับเทียบกับรถพวก luxury ได้เลยนะตัวนี้เราไปดูจุดไคลแม็กซ์ของเฮียตั้มกันนะครับ step เดิมคอนเซปต์เดิมนะครับเครื่องมี service หนัก modify มาหรือเปลี่ยนเครื่องเฮียตั้มไม่ซื้อมาขายแน่นอนมาดูคันนี้กันว่ามันจะมีหนึ่งในนั้นไหมไปดูกันครับคันนี้ครับเฮียตั้มบอกนิดนึงรถเพิ่งรับเข้าเฮียตั้มเลยรีบรีวิวให้เพื่อนๆดูของดีๆเลยยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดแต่ว่าเราดูแบบนี้นะครับดูเลยไม่มีคราบน้ำมันที่เยิ้มออกมาจากซีลความร้อนทุกอย่างครับอันนี้คือเดิมสนิทสนิทเลยนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดมีแค่ร่องรอยฝุ่นการใช้งานเท่านั้นแต่น้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับสวยงามเลยนะครับโครงสร้างไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำน้ำท่วมเหมือนเดิมเฮียตั้มการันตีให้นะครับแล้วสำหรับสาวก Nissan Juke หรือพี่ๆท่านใดที่อยากได้รถ Nissan Juke ตัวนี้นะครับเฮียตั้มขายแค่ 219,000 บาทเท่านั้นนะเป็นเงินสดนะแต่ถ้าเงินผ่อนอยู่เดือนละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีดอกเบี้ยได้ถูกอีกหน่อยนะครับสนใจรีบทักกันมานะครับรถเพิ่งเข้าเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับขอบคุณนะครับ